เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิลัย สมทรง
เสาร์อาทิตย์ฮิตเป็นพิเศษ LTMFM เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะคะดรนพพร บุญรงค์สวัสดีพี่หมอนะคะ
สวัสดีครับน้องศิวิไล สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่คิดถึงทุกท่าน แม่น้องศิวิไล
เออ จดหมายของชายวัย สี่สิบห้า ปี ภรรยาอายุ สี่สิบสอง แต่งงานกัน เก้า ปีกว่าแล้วนะคะพี่หมอมีลูกสาวสองคน
ครับ
ฝ่ายชายนั้นทำงานเป็น เอ่อเป็นนักธุรกิจแหละมีกิจการค้าขายเป็นของตัวเองส่วนภรรยาก็ ช่วยทำบัญชีแต่ก็มีพนักงานบัญชีมาช่วยด้วยนะคะออกพบปะลูกค้ากันบางครั้งต้องนั่งรถไปกัน เพื่อนำเสนอสินค้าหมายถึงว่าผู้ช่วยเนี่ยนะคะ แล้วก็ ทั้งหมดทำให้ได้ใกล้ชิด กับผู้ช่วยมากขึ้น รู้จักดูแลเอาใจใส่ผมเป็นอย่างดีที่ออกนอกสถานที่ด้วยกัน จนเกิดคุยกันถูกคอ ในที่สุดก็แอบได้เสียกัน ทำให้ผมประทับใจ
อืม
โอ้ตายเวลาร่วมหลับนอนด้วยเธอก็มีความสุขทุกครั้งผมรู้สึกผิดและสงสารภรรยาได้ลูกมาก แต่ก็ไม่สามารถเลิกกับผู้ช่วยได้เหมือนกัน ผมจะจัดการกับตัวเองยังไงดีครับพี่หมอเป็นถามเป็นข้อๆช่วยแนะนำทางออกด้วย ผมคงติดใจในการหลับนอนกับเธอที่ทำให้ผมมีความสุข ซึ่งภรรยาไม่เคยปฏิบัติกับผมแบบเธอทั้งที่ผมเคยขอเรื่องการปรับเปลี่ยนท่วงท่าในการหลับนอนเหมือนเธอจะขี้อายในเรื่องนี้และความต้องการก็น้อยมากสัปดาห์ละสองครั้ง เป็นมาตั้งแต่ตอนแต่งงานจะให้เธอปรับปรุงยังไงให้ทำตามที่ผมต้องการได้บ้างครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเลิกกับผู้ช่วยหรือว่าอะไรนะแต่ว่าให้ภรรยานั้นปรับปรุงตัวยังไงล่ะพี่หมอ
ครับ อืม
โอ้ย
ปัญหานี้ก็เราเจอบ่อยนะนั่นคืออะไร
เจออย่างนี้
นะครับ
ค่ะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะมา ถาม เอากันตรงๆนั่นคืออะไรว่าการแต่งงานกันเนี่ยนะครับคู่สามีภรรยาเนี่ย เอ่อการที่เริ่มต้นเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ ใช่ไหมครับอาจจะไม่ค่อยมองเห็นเรื่องปัญหาที่จะตามมา ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ พูดถึงเรื่องอารมณ์ทางเพศเรื่องความต้องการทางเพศที่เราเคยบอกเสมอนะครับ ที่ทำให้เกิดช่องว่างนะครับในโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่เขา อารมณ์ต้องการทางเพศแต่มันเหมือนกับธรรมชาตินี่มันก็สร้างมาให้เหมือนกับมีความต้องการ บ่อยๆมากกว่าผู้หญิงนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องมองอย่างนี้ครับนั่นคืออะไรว่า ผู้หญิงเองอ่ะ เราก็ต้องมอง ถ้าเป็นถ้าเป็นเราก็เรียกว่าต้องคิดถึง ยิ่งมีลูกด้วยแล้วเนี่ยนะ ที่ต้องขึ้นคิดถึงครอบครัวไปก่อนแหละยังไงก็ตอนนี้นะว่า เอ่อที่ตัวเขาเองเขาก็บอกเขารู้สึกผิดใช่ไหมก็สงสารภรรยาและลูกอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเป็นจิตสำนึก
ค่ะ
หรือว่านึกนึกได้ว่างั้นนะแต่ นะฮะแต่ แต่ถามว่าเรื่องของการ เอ่อไม่สมดุลในเรื่องความต้องการทางเพศเนี่ย อ่าโดยเฉพาะ เวลาอยู่กันนานๆนะ มันเป็นเรื่องจริงนะที่ว่ามันมันแทบจะไม่ค่อยมีคู่ใดคู่หนึ่งที่แบบถ้ามันมีแบบ สักเซสหรือว่ามีความสุขแบบ เหมือนกับแต่งงานใหม่ๆอะไรเงี้ยนะ มันก็ต้องย่อมมีบ้างมีการภาระหน้าที่โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยรับเลี้ยงลูกเนี่ยลูกสองคนอย่างเงี้ยนะและไหนจะงานเองอีกงานบ้านอีกงาน
อืม ค่ะ
บริษัทงานอะไรต่ออะไรเงี้ยนะ สิ่งเนี้ยพี่ว่ามันต้องมันต้องการที่เราจะตกลงปรงใจที่จะมาร่วม ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องยึดมั่นอยู่เสมอก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของผู้ชายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย
อืม ค่ะครูมีลูกด้วยอ่ะ
นะ อ่ามีลูกด้วยทีนี้ไอ้เรื่องของ นอกลู่นอกทางนอกใจ จะมีทั้งสองใบโลกสองใบอะไรเงี้ย พี่ว่าวันหนึ่งวันใดมันก็ต้องเกิดปัญหาแน่นอน นะ ใช่ไหมครับ เอ่อทีนี้สำหรับเรื่อง
อืม
ความต้องการอันนี้อันหนึ่งที่ เอ่อบอกเสมอนะว่า คู่สามีภรรยาเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันมีช่องว่างโดยเฉพาะเรื่องเพศเนี่ย ผู้ชายเนี่ยนิสัยผู้ชายก็ชอบนู่นชอบนี่ชอบเปลี่ยนชอบ อะไรต่างๆนะ อยากได้อยากนู่นอยากตามใจที่ตัวเองต้องการอะไรเงี้ยที่บางทีก็ไม่ได้นึกถึงว่า บางทีผู้หญิงก็อาจจะ มันมันเอาเอานะพอ พอแค่เนี้ยมันก็ถือว่ามีความสุขแล้ว นะครับไม่ใช่ว่า ผู้ชายบางคนก็เหมือนนึกว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับขาดไม่ได้ต้องอย่างง้นอย่างนี้ต้อง บางคนยิ่งไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าโอ้ ยังอารมณ์ทางเพศผู้ชายเรามันต้อง มันต้องบ่อยๆมันต้อง อะไรเนี่ยนะแต่ว่ามันต้องนึกถึงความสุขของ ของ ของคนของผู้หญิงเสมอนี่เราพูดอยู่เรื่อยๆนั่นอะไรนะอย่าคิดว่าเราเป็นใหญ่เราจะต้องยังไงก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งเราเนี้ย ก็มันก็แนะนำอย่างนี้ได้นั่นอะไรว่าคือว่าที่บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อความบกพร่องทางเพศไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ย ฉะนั้น ก็ต้องคุยกัน และต้องค่อยๆคุยกัน อ่าไม่ใช่ว่า
อืม
ตัวเองต้องการแล้วจะต้องเอาให้ได้ดังใจ ใช่ไหมครับ
เออ
อืมแต่เอาไม่ได้เออต้องแล้วยิ่งไปคิดเปรียบเทียบอย่างนี้นะ
โอ้นี่เป็น
โอ้ยไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้เลยนะ
เป็นการแก้ตัวน้ำขุ่นๆหรือเปล่าพี่หมอ
อ่าอ่านั่นน่ะสิครับเนี่ย นะครับก็
ใช่ไหมเพราะว่าดูเหมือน พอพอตัวเองทำผิดแล้วอาจจะแบบ ไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดด้วยอ่ะ
ขนาดไหน
เออ
คือคือความผิดนี่คืออะไรคืออย่างนี้ที่บอกความบกพร่องเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยต้องจับเข่าคุยหมายถึงว่า
หรือเปล่า ค่ะ
เวลาการคุยกันนี่คืออะไรก็การสื่อสาร พูดคุยกันได้นะพี่ว่า
อืม
เอ่อพื้นฐานจากความรักใช่ไหมครับที่มีต่อกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
นั้นความต้องการอ่ะสมมติว่าไอ้ผู้ชายเราจะอยากต้องการอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ดังใจเนี่ยเนี่ยไอ้นี่คือเรื่องใหญ่เหมือนกันแหละ นะแต่เราก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจว่าเออนะยอมนะไม่เป็นไรอย่างนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้
อืม อืม
นะ
อือฮึ
ไอ้ผู้ชายบางคนนี่เวลาเอาไปเอาทีนี้พอไปได้กับ มีอะไรกันกับคนอื่นเนี้ย มาเปรียบเทียบกับภรรยาโอ้ มันมันอย่างนั้นอย่างนี้มันคอยติดอกติดใจใน รสแห่งกามรสอะไรที่เราว่ากันไปนะที่มันแซ่บๆอะไรทั้งหลายที่เราเราเห็นบ่อยๆตั้งแต่แรกมันเกิดปัญหาครอบครัวขึ้นมาเนี่ย
อืม
และในที่สุดเนี่ยมัน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปัญหาใหญ่นะอนาคต ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดภรรยารู้นี่สงสัยภรรยายังไม่รู้ถ้ารู้เมื่อไหร่ก็ ภรรยาทุกคนก็คงไม่ยอมหรอกนะครับแล้วก็
แน่นอนค่ะ
อ่า นั่นแหละ
ไม่มีใครยอมได้นะให้เรื่องแบบนี้ทีนี้เขาก็ไปโบยว่าอันนี้ข้อที่สองนะว่าครอบครัวทางภรรยาก็เป็นคนรุ่นใหม่มีฐานะทางด้านสังคมเศรษฐกิจที่ดีมากแต่เธอเอาแต่ใจตัวเองขี้น้อยใจเป็นเพราะเธอเป็นลูกสาวคนเดียวอาจจะถูกตามใจจนติดนิสัยอันนี้เกี่ยวไหมคะพี่หมอ
ครับ อืม
เออ
จะว่าไปจริงๆนะแต่ละบางทีก็ คือพื้นฐานทางเอ่อ เรียกฟังจากจากครอบครัวเนี่ยมันก็
ครอบครัว
มันเป็นอุปนิสัยมันเป็นเรื่องที่ ที่ที่เขาเรียกว่า มัน ที่ติดตัวมานะคล้ายๆว่าตัวเขาเองเขาก็อยู่กับครอบครัวเขามีความสุข
อืม
นะแล้วก็ก็ พูดง่ายๆว่าเขาได้ไอ้ ได้ เอ่อ อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นนะ แล้วก็ก็ได้อะไรเขาก็ได้แบบ
ค่ะ
ก็เรียกมี ต้องการอะไรก็ก็ได้อย่างนั้นนะนะครอบครัว
อืม
ดูแลดีพ่อแม่พี่น้องอะไรกันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะ แต่เมื่อมาออกไม่มีมีอย่างเงี้ยมีมีครอบครัวมีมีคู่ มีคู่สมรสอย่างเงี้ยออกมาแล้วทีนี้มัน เขาก็ยังคิดว่าตัวเองอ่ะมันต้อง ใครจะมาบังคับ อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม อ่า
ค่ะ
ทีนี้การครองรักครองเรือนนี่ก็ต้องบอกอะไรมันมีองค์ประกอบพวกนี้มันจะต้อง มันจะต้องอะไรเขาเรียกจะต้อง ศึกษากันนะ ที่เขาบอกว่า แม้แต่เรื่องรสนิยมเนี่ยโดยเฉพาะทางเรื่องเพศแล้วเนี่ย มันหลายๆคู่ อ่าที่พอไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมัน มันเข้ากันไม่ได้ไงมันปรับตัวเข้าหากันไม่ได้
อืม
อ่าที่เราเคยเห็นว่า พวก คนที่แต่งงานแบบ มีชื่อเสียงมี มีหน้ามีตาเยอะแยะไปหมด แต่พออยู่กันไปสักพักนี่ก็บอกเอ้า เขาเรียกอะไรนะทัศนะไม่ตรงกันอะไรเนี่ยใช่ไหม
อืม
ก็ก็อย่างที่บอกเสมอว่า มันบางทีมันมีเรื่องนี้นังสือเรื่องที่ ความสัมพันธ์ในเรื่องการเรื่องเพศเนี่ยมันมันไปกันไม่ค่อยได้ อันนี้เป็นเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้
ค่ะ
อ่าก็เลยทั้งคู่เนี่ยมัน มันต่างคนต่างไม่ยอมกันอ่ะไม่ยอมปรับตัว
อื มนี่ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็สำคัญนะ
สำคัญนี่เขาถึงถามว่าแล้วแล้วฝ่ายชายเนี่ยควรจะปรับตัวให้อยู่กับภรรยาโดยที่ไม่เกิดปัญหาครอบครัวในอนาคตยังไงได้บ้าง
อ่า อืมถ้าถามนะน้องอะไรก็ เราต้องเอาทางครอบครัวไปก่อนนะ
ค่ะ
เอาต้องนึกถึงลูกเป็นหลักนึกถึง
อืม
ความเป็นครอบครัวเป็นหลักมันต้องนึกถึงอนาคตนั่นแหละใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราคิดที่ว่าเราไปไอ้ได้ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ยั่งยืนอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมฮะก็ ก็แนะนำที่พี่ก็เคยตอบไปในรายการ เอ่อ เอ่อรายการเสพสมบ่มิสมก็พูดถึงข้อนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันว่า มันก็ต้องเราต้องนึกถึงหลัก ศีลธรรมด้วยนะรู้สึกเลยว่า เพราะเราเนี่ยอยู่ภายใต้กฎอย่างเงี้ยทั้งกฎทั้งศีลธรรม อ่ากฎสังคมกฎนู่นนั่นนะยิ่งเรามีครอบครัวถ้าเราเขาสังคมก็รู้ว่าเราเนี่ยไปเป็น ประพฤติผิดนอกใจภรรยาอะไรอย่างเงี้ยทั้งภรรยาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็ มันก็ต้องบอกไว้ว่าคุณต้องควรห่างๆ อยากใกล้ชิดทางร่างกายอะไรอะไรบ่อยๆพยายามตัดใจก็เรียกว่ามันต้องเอาสติเข้ามาจับว่าเออ
อืม
นะมัน ทีนี้มันมันคนเวลามันไปได้กับ สิ่งที่ชอบแล้วเนี่ยใช่ไหม โดยเฉพาะรสแห่งกามเนี่ยก็เรียกกามที่มันติดอกติดใจทำให้มัน อยากจะมีอีกอยากจะมีอีกแล้วมัน จนมาเปรียบเทียบกับภรรยาเงี้ย นะพี่ว่าหลายคนนะผู้ชายหลายคนแบบเนี้ย ที่บอกเปรียบเทียบภรรยาโอ้ภรรยาอย่างนั้นอย่างงี้นะ
ค่ะ <clears throat>
แก่ง่ายอะไรตายช้าอะไรไม่รู้มันว่ากันไปด้วยนะแต่พี่ก็พี่ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่พี่ก็บอกว่าเราอ่ะ
อือฮะ
บางครั้งมันลืมตัวผู้ชายมันก็อาจจะลืมตัวไปหน่อย นะ
ค่ะ
ก็ก็จะแนะนำก็คือให้พยายามห่าง พยายามหาทางที่ เอ่อออก ให้เร็วที่สุดอะนะ ถ้าเกิดไปมีลูกด้วยกันอีกไปแล้วมันทีนี้ปัญหาใหญ่ตามมาแล้ว
อืม
โลกสองใบทีนี้ ไปแก้ปัญหาใหญ่ยากมากเลยตอนนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อ๋อทีนี้
ก็ก็ก็รักษาน้ำใจไว้อย่าทำให้ผู้หญิงเสียใจแต่ว่าเราต้องบอกงี้ด้วย
อืม แล้วแล้วกับน้องเหรอคะ อือฮึ
ครับ
คนที่มาเป็นคนที่มาเป็นที่สองเป็นน้อยนี่แหละมีความสัมพันธ์กันแบบไม่ยากที่จะตัดสินใจเลิกเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อเธอก็เป็นคนดีนะไม่เคยเรียกร้องอะไรจากผม เพราะครอบครัวเธอมีฐานะรบกวนช่วยตอบด้วยครับพี่หมอเออเขาว่าอย่างนั้น
ก็นี่แหละครับเป็นเป็น
อ่า
มันอยู่ที่จิตเรามากกว่าคืออะไรเขาเรียกว่ารู้จัก
ค่ะ
เอ่ออดทนรู้จัก อดกลั้นมั่งนะครับจะไปปล่อยตัวเองไม่ได้ต้องนึกคือคนเราเวลาถ้าเรารักครอบครัวเนี่ยเราจะนึกถึงภรรยาเราว่า
อืม
ลำบากกันมานะอยู่ด้วยกันมานะแต่งงานกัน แล้วก็มีความรักกันด้วยกันและมีโดยเฉพาะมีลูกมีอะไรเงี้ยเราก็ต้องนึกถึงสิ่งนั้นไว้มากก่อน ไอ้เรื่องความใคร่ไอ้เรื่องความก็เรียกว่าความสุข
ค่ะ
เป็นชั่วครั้งช่วยวูบช่วยยามอะไรเงี้ยมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับ
อืม
เอ่อถ้าเป็นไปได้ก็จะแนะนำอย่างเงี้ยพี่ก็แนะนำอย่างนี้เสมอนะครับแล้วก็ทางภรรยาเองนะพี่ก็ต้องแนะนำกันเลยว่าฝ่ายผู้หญิงเองก็ถ้าสิ่งไหนเนี่ยเวลา
ค่ะ
เอ่อความสุขที่เราสามารถที่จะปรับให้เข้าหากันได้ยอม
อือฮึ
กับสามีด้วยสมมติว่าเอานายอย่างนี้พยายามคุยกัน
ค่ะ
ในเวลาอารมณ์ดีๆก็บอกว่าเออต้องการอย่างนี้อย่างนี้นะ
อือฮึ
อ่าเราควรที่จะ หลายๆคนแม้กระทั่งต้องตกลงเป็นนับวันกันเลยนะก็แล้วเออว่าสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งนะ
อืม
ทุกวันพุธทุกวันพฤหัสอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยซึ่งมันมีมันมีอยู่นะของประเทศ
ค่ะ อ่า ค่ะ <coughs>
นะ
ค่ะ
แต่จากนั้นก็เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยสำหรับครอบครัวนี้นะครับแล้วก็อย่าให้
อ๋อ ค่ะ เนาะค่ะให้ผ่านไปด้วยดี
ครอบครัวต้องแตกแยกเลยนะครับอืม
ได้ค่ะพี่หมอให้เบอร์นิดนึงค่ะสุดท้าย
ถ้าเบอร์นะครับศูนย์แปดเจ็ด หกเก้าเจ็ด เจ็ดหกหกหก ศูนย์แปด
อ่า
เจ็ดหกเก้าเจ็ด เจ็ดหกหกหก ครับ
ใครจะโทรปรึกษาใครอยากจะช่วย ไลฟ์สดให้พี่หมอก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้นะคะ
ได้เลยครับยินดีครับยินดีมากเลย
มีผลิตภัณฑ์หมอนพรอยู่หลายตัวเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะสมุนไพรไทยนะคะมีประโยชน์แน่ๆเลยนะคะลองเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook ใน เอ่อในช็อปนะคะ Shopee Lazada มีหมดใช่ไหมคะ
มีครับมีครับมีฮะ
อ่านะคะของดอกเตอร์นพพร
แต่ว่ายังมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะทั้งสไลด์ที่ไม่ได้ลงไปในนั้นนะนะยังมีอีกเยอะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> ครับ
ต่อได้ได้ค่ะ อ่าสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันเวลาเดิมวันนี้ลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิลัย สมทรง